เริ่มต้นข่าวเนี่ยผมเชื่อว่าข่าวนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนในเชิงความรู้แล้วก็จะได้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ
อืม
กรณีไปเซ็นค้ำประกันให้กับคนรู้จักคนสนิทหรือใครก็ตามเนี่ยนะ
อื ม
ค่ะ
เวลาที่เขาเนี่ยไม่ไปใช้หนี้ ตัวผู้ค้ำเนี่ยต้องรับผิด ประหนึ่งเสมือนกับเป็นลูกหนี้ร่วม
เราเคยรายงานเจ็บกันมาเยอะค่ะ
อืม
ครับ และถ้าเกิดลูกหนี้ ไม่มีทรัพย์สินใดๆให้มีการไปยึดขายทอดตลาดผู้ค้ำประกันเนี่ยมีทรัพย์สินเนี่ยเขาสืบทรัพย์ได้โดนยึดขายทอดตลาด
ก็ต้องรับไป อา
อืม
ล่าสุดมีคุณป้าคนหนึ่งก็คือนางอำไพโพธิประสิทธิ์อายุหกสิบปี เป็นชาวบ้านอยู่ที่หมู่สี่ตำบลท่าคล้ออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ก็มาร้องเรียนกับสื่อนะครับเพราะว่าตัวคุณป้าเนี่ยได้ไปเซ็นค้ำประกันซื้อรถยนต์นะก็อย่างที่บอกแล้วครับมีคนรู้จักเนี่ยพอไปซื้อรถก็หาคนค้ำใช่ไหมฮะก็ให้คุณป้าเนี่ยมาช่วยค้ำให้หน่อย ทีนี้เนี่ยพอ เอ่อคนที่ซื้อรถเนี่ยนะครับ เบี้ยวไม่ยอมส่งจ่ายนะฮะทางไฟแนนซ์เขาก็ฟ้องถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
เขาฟ้องเสร็จปุ๊บปรากฏคนซื้อก็เงียบเลยฮะหายไปเลย ป้าบอกมารู้อีกทีหนึ่ง ป้าเนี่ยในฐานะผู้ค้ำประกันเนี่ยนะถูกเอาบ้าน ไปขายทอดตลาดโดยผู้ขายทอดตลาดก็คือทางกรมบังคับคดีอันนี้เขาก็ทำตามขั้นตอนนะนะ
ค่ะ
คือกว่าจะไปถึงขั้นตอนการขายทอดตลาดได้เนี่ยต้องมีคำสั่งศาลก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาต้องมีการฟ้องคดีกันทางแพ่งจนกระทั่งคดีถึงที่สุดคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าป้าแพ้คดี เขาก็เอาทรัพย์สินที่มีอยู่ไปขายทอดตลาดเพื่อเอาทรัพย์มาใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ต่อไป
ค่ะ
ทีนี้เอาละก็ว่ากันตามขั้นตอนทางกฎหมายก็ถูกต้องเรียบร้อยดีแต่ว่าป้าเนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้ค้ำก็ลำบากแล้วก็น่าเห็นใจตรงที่ว่า
อืม
ตัวเองก็ไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูกหนี้หมายความว่าลูกหนี้เนี่ยเป็นคนซื้อรถรถก็ลูกหนี้ขับเราก็ไม่ได้ขับใช่ไหมแต่เราเป็นผู้ค้ำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนเสียงานนี้
ค่ะ อืม
อืม
บ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะมี บุคคลภายนอกนะครับเขาก็ประมูลไปได้ครับคุณผู้ชมฮะในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
ค่ะ
ต่อมาเนี่ย ก็ได้มีการโทรศัพท์มาบอกกับป้าบอกว่าเอางี้ละกันถ้าเกิดป้าอยากจะซื้อคืนนะนะบ้านหลังนี้ผมขายคืนให้ก็ได้
อืม
ในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท
โอ้โฮ
ค่ะ
นี่นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดป้าไม่ซื้อบ้านคืนเนี่ยผมก็ขอให้ป้าเนี่ยย้ายออกภายในหนึ่งเดือน
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่ย้ายออกเนี่ยถือว่าป้าเนี่ย คือ ทำผิดกฎหมายแล้วนะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยกรรมสิทธิ์มันตกเป็นของผมแล้ว
ค่ะ
ก็จะต้องมีการแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายกับทุกคนในบ้านนะฮะทำให้นางอำไพเนี่ยก็ไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็อยู่มาเป็นสิบปีแล้วก็ไม่ได้อยู่คนเดียวก็มีหลายชีวิตอยู่ด้วยนี่นะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามลักษณะก็เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งตึกครึ่งไม้เนื้อที่เก้าสิบหกตารางวาอยู่ที่ตำบลท่าคล้ออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่นะครับ นางอำไพบอกบอกว่าตัวเองเนี่ยคืออยากจะได้บ้านคืนน่ะแต่ไม่ไม่มีเงินหรอก แปดแสนเจ็ดหมื่น
ค่ะ
น่ะ ต่อมานางอำไพได้ขอผ่อนผันบอกว่าเอางี้ละกัน สามแสน ได้ไหม แต่ผู้ซื้อเขาไม่ยินยอมนะครับ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยจะขอผ่อนผู้ซื้อก็ไม่ยินยอมนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ผู้ซื้อผู้ที่ซื้อทรัพย์ไปได้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเอางี้ละกัน ออขอ สี่แสน แต่ไม่ให้ผ่อนนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ให้ย้ายไปภายในวันที่แปดมกราคมหกสี่โอ้นี่อีกไม่กี่วัน
ค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ป้าหมดปัญญาเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สุดท้ายแล้วธนาคาร
อืม
ป้าก็กลับมาบ้าน มาปรึกษากันแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
ป้าก็ไม่รู้จะว่าไงก็ขอพึ่งสื่อนะคะ ป้าตื่นตั้งแต่ตีสอง ตื่นขึ้นมาเลี้ยงผ้า
อืม
เลี้ยงผ้าแล้วก็เย็บคอยไว้ส่งโรงงาน พอได้เงิน
อืม
ป้าสู้ค่ะ ป้าไม่ป้าจะสู้ ถ้าใครให้ป้ายืม ป้าจะสู้ ป้าจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
อืม
แม้แต่ชีวิตป้าก็ให้ได้ ขอให้ช่วย ช่วยให้ลูกให้หลานมีที่อยู่ หลานเพิ่งจะเกิด
อืมคือเข้าใจความเดือดร้อนแหละนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่
ใช่ ครับ
ที่เป็นไปตามกฎหมายนะถ้าไปเซ็นค้ำประกัน
คือกระบวนการมันก็มาจนถึงจุดสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ค่ะ
อันนี้พูดยากจริง
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ๆอะค่ะ
อ่าคือคนภายนอกที่เขาไปประมูลทรัพย์ที่บังคับคดีเองเขาก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยเอาละเรื่องของป้าที่จะต้องช่วยเหลือเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะ ป้าก็บอกว่าเนี่ยอาชีพตอนนี้ก็คือรับเปลี่ยนซิปเปลี่ยนยางบางวันไม่มีรายได้ก็ไปติดต่อขอกู้กับธนาคาร เอ่อก็ไปขอกู้นะฮะแต่ก็ไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันสุดท้ายก็กู้แบงค์ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงบอกว่าไม่มีที่จะไปส่วนสามีของป้าอำไพก็บอกพยายามจะดิ้นรนหาวิธีการให้ได้บ้านกลับคืนมาไม่รู้จะไปทางไหนหมดปัญญานะครับนี่นะครับ คือถ้าเกิดมีโอกาสว่าจะผ่อนได้เนี่ยก็พร้อมจะสู้หาเงินมาผ่อนชำระเพื่อจะได้อยู่ที่บ้านหลังนี้คืนแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รู้จะไปทางไหนนี่อ่ะเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ย
เผื่อช่วยเหลือ
ใครใจบุญช่วยเหลือก็โทรไปเบอร์นี้
เล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรก็ว่ากันไป
ครับ เออแต่ว่าย้ำอีกทีนึงนะครับว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะผู้ที่
ค่ะ
ได้ทรัพย์เนี่ยเขาก็ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายโดยชอบนะครับแล้วก็มันก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย
ใช่ กระบวนการ
ถ้าจะเอาผิด ป้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่ไปฟ้องไล่เบี้ยกับลูกหนี้ที่ไม่ยอมไปจ่าย
ที่ อา
ลูกหนี้ที่ไม่ยอมไปจ่ายหนี้ให้กับบริษัทไฟแนนซ์
จนนำมาสู่ความเดือดร้อนของคนที่ไปค้ำประกันน่ะ
ครับ ใช่ คนที่ไปค้ำประกันเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นและมีความไว้ใจ
ค่ะ
ว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเชื่อถือได้
อืม
นะฮะ สนิทใจกันถึงขั้นขนาดว่าไปค้ำประกันให้เนี่ย
ไปค้ำ เหมือนไปรับรองผลให้ใช่ไหม
ใช่ อย่าว่าแต่คนรู้จักกันเลยคุณผู้ชมฮะต่อให้เป็นญาติพี่น้องกันบางคนเนี่ยเขาไม่อยากจะไปค้ำกันเพราะแบบเนี้ย
ญาติ
อืมอืม
เสียญาติกันก็
ใช่
เป็นคดีมาตั้งหลายครั้งแล้ว
ใช่
ครับ
นะคะ
นี่นะครับ
ไม่อยากจะบอกคุณป้าเลยว่ากลายเป็นเสียรู้ไปแล้วอะ
เออ
ทำยังไงดี
แล้วลูกหนี้ตัวจริงก็เงียบหายไปเลยไม่รับผิด
อืม
คือ
ชอบ
นั่นน่ะสิ
ไอ้ไอ้กรณีอย่างเงี้ยมันเข้าสำนวนแบบเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งแล้วยังต้องเอากระดูกมาแขวนคออีก
ครับ
ใช่
เคยมีกรณีคล้ายๆกันนะนะเรื่องนี้เนี่ยนะมันจบลงนะ ด้วยการที่ฝ่ายของเจ้าของบ้านเดิมนะครับเจรจากับผู้ซื้อรายใหม่
อืม
แล้วถ้ามันสูงเกินไปฝ่ายนี้ไม่ไหวฝ่ายนี้เนี่ยจะลดให้ได้เท่าไหร่
อือฮึ
ค่ะ
ให้มันอยู่ในตัวเลขที่พอจะไปด้วยกันได้
สมน้ำสมเนื้อกันหน่อย
อ่าฮะ
ฝ่ายที่ซื้อทรัพย์ไปฝ่ายที่ได้บ้านไปก็ไม่ขาดทุนกับ
อืม
ค่ะ
เงินที่จ่ายไปแล้วกับเวลาที่เสียไป
ค่ะ
อืม
ฝ่ายที่ยังอยู่ที่บ้านก็ยังพอหาเงินมาจ่ายเขาได้
อืม
อันนี้เนี่ยคือต้องหาคนกลางมาช่วยเจรจาตรงนี้
มันก็จะเป็นกระบวนการหลังจากนี้อีก
อ่า
ที่ต้องหาคนมาซื้อ
นี่นะฮะ
ดูว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้
ที่จะไปคุยกับเขา
ครับ
อืม
เออ แต่น่าเห็นใจค่ะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นบทเรียนราคาแพงเลยล่ะ สำหรับใครที่จะไปค้ำประกันอย่างที่บอกแหละ
ครับ
นะ เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง กระดูกก็อันใหญ่ใหญ่ เพราะว่ารถเองก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะ
ครับ
แถมจะถูกยึดบ้านด้วยนะคะ
อ่า ครับ
คุณผู้